Flow Flow ก็คือจังหวะของความลื่นไหลของความต่อเนื่อง โดย Flow ก็เหมือนการใช้ชีวิตของเราที่เราต้องการใช้ชีวิตให้ราบรื่นไม่มีสะดุด โดยในคลิปนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ Flow ในงานวิดีโอ ว่า Flow นั้นสำคัญแค่ไหน ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ Flow กันดีกว่า หนึ่ง timing การที่เราจะดูวิดีโออะไรเนี่ย เราสามารถโฟกัสได้แค่ สาม วิหรือ ห้า วิ เราก็เบื่อแล้ว ในเมื่อเรามีซีนเนี่ย เราก็ซีนใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เพื่อให้วิดีโอของเราไม่น่าเบื่อ และเรายังสามารถใส่ music background ลงไป เพื่อให้มันดูสนุกมากยิ่งขึ้น สอง movement เมื่อเรามีวิดีโอที่อยู่เฉยๆเนี่ย มันก็ผลลัพธ์เหมือนเดิมก็คือความน่าเบื่อ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมี movement ให้กับวิดีโอของเรา สาม ก็คือเรื่องของ transition ในเมื่อเรามีวิดีโอที่เรามาเรียงต่อต่อต่อกัน ทีนี้เราก็ต้องใส่ transition ให้มันสนุกและตื่นเต้นเข้าไป ทีนี้สามอย่างเนี้ยมารวมกัน วิดีโอของเราก็ดีขึ้นมา ทีนี้ถ้าเรามีสามอย่างนี้เรามา balance ให้เข้ากัน เราก็จะสามารถ define ออกมาได้เป็น wave ก็คือคลื่นของความต่อเนื่องที่ประกอบด้วย timing movement transition ถ้านำทั้งสามอย่างนี้มารวมกัน ก็จะกลายเป็น wave ของ flow ซึ่งเราสามารถดูได้จากวิดีโอตัวนี้ และเราลองมาดูเปรียบเทียบกับวิดีโอตัวนี้ วิดีโอที่ flow ถูก interrupt
มาฝึก motion graphic เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ฝึกมาได้สาม week แล้ว มาฝึกที่นี่ตอนแรก ๆ ก็เริ่มเริ่มเรียนรู้จากการเข้าใจ branding ก่อนค่ะ ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ why ของแบรนด์ของแต่ละตัวเพื่อนำไปต่อยอดเป็นงานดีไซน์อื่น ๆ ค่ะ
เมื่อเพื่อนๆดูวิดีโอจบแล้ว ผมหวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้เรื่อง flow จากวิดีโอนี้ กดไลค์ Subscribe และแชร์ให้เราด้านล่างนี้ได้เลย
Did you like our video? If you like it, subscribe to our YouTube channel for more awesome videos, creative videos and different kind of videos.